สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวราพรครับ
สวัสดีค่ะคุณธีระ
เข้าสู่เรื่องเด่นเย็นนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องของเด็กนะฮะเด็กทั้งที่เป็นโรคมือเท้าปากเด็กทั้งที่เป็นโรคท้องร่วง
ค่ะ
หลังจากที่ไปรับประทานอาหารที่คาดว่า อาจจะเป็นของเสียหรือว่าของที่มีพิษนะฮะ
เดี๋ยวติดตามกันนะคะไปดูเกษตรฮอตนิวส์กันก่อนค่ะวันนี้คุณยอดบารมีมีเรื่องแพะสมุนไพรที่จังหวัดลพบุรีนะคะแล้วก็ไปดูการทำสวนเก้าชั้นของชาวบ้านที่จังหวัดสงขลาด้วยค่ะติดตามกับเกษตรฮอตนิวส์ค่ะ
สนับสนุนโดยคูโบต้า
สวัสดีครับเกษตรฮอตนิวส์วันนี้พบกับผมยอดบารมีนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการเลี้ยงแพะที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับเพราะว่าแพะที่นี่มีความพิเศษมากกว่าที่อื่นนั่นก็คือเป็นแพะสมุนไพรนะครับติดตามรายงานจากคุณกนิกาเข้มขันครับ
แพะที่เกษตรกรในตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนำมาเลี้ยงส่วนใหญ่จะเป็นแพะพันธุ์พื้นบ้านที่มีอยู่ในพื้นที่ซึ่งจะมีรูปร่างใหญ่แข็งแรงเกษตรกรมักนิยมเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ขายลูกขายเนื้อนมหนังแม้แต่กระทั่งมูลแพะก็ขายได้ค่ะที่สำคัญแพะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ได้รวดเร็วไม่ต้องลงทุนมากเพราะสามารถปล่อยเลี้ยงในธรรมชาติได้
การเลี้ยงแพะง่ายมากค่ะ แล้วก็ผลผลิตดี เวลาเราไปซื้อมา สามสี่ตัวเนี่ย สองปีเราได้ถึงสิบกว่าถึงยี่สิบตัวค่ะ อ๋อสร้างรายได้ให้เรา เพิ่มขึ้น ค่ะ
ใครๆก็จะเรียกแพะที่เขาสมอคอนว่าแพะสมุนไพรค่ะเพราะอาหารที่แพะกินเข้าไปส่วนใหญ่จะเป็นสมุนไพรหายากที่อยู่บนเขาเช่นใบมะกาใบย่านางใบข่อยมะขามเทศผักหวานป่าและใบกระทกรกซึ่งล้วนแล้วแต่มีสรรพคุณทางยาทำให้เนื้อและนมมีส่วนประกอบของสมุนไพรผสมอยู่ซึ่งดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคและการปล่อยให้แพะได้วิ่งออกกำลังกายขึ้นเขาลงเขาทำให้แพะเนื้อแน่นนุ่มและรสชาติดีด้วยค่ะ แพะจะขายได้ก็ต่อเมื่อมีอายุได้หกเดือนน้ำหนักอย่างน้อยยี่สิบกิโลกรัมขึ้นไปเวลาขายจะขายแพะเป็นพ่อค้าที่รับซื้อจะนำไปชำแหละเองราคาเนื้อจะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนมก็ขวดละสามร้อยบาทแต่ถ้าขายพ่อแม่พันธุ์ตัวหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทเรียกได้ว่าสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างงดงามทีเดียวค่ะ สำหรับเกษตรกรที่สนใจการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะคะ การเลี้ยงแพะเพื่อขายเนื้อและนม ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ ดำรงศรีศักดิ์โคตรถ่ายภาพกนิกาเข้มขัน เกษตรฮอตนิวส์รายงานค่ะ
ไปดูที่จังหวัดสงขลานะครับ การทำสวนเก้าชั้นรอบบ้านนะครับ ซึ่งนอกจากจะให้ความร่มรื่นแล้วก็ยังให้ผลผลิตตลอดทั้งปีด้วยครับ คุณลุงบุญแก้วทิพย์นินอายุ เจ็ดสิบสอง ปีชาวบ้านตำบลนาว่าอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาทำสวนเก้าชั้นตามหลักของคนโบราณนะครับ ที่ปัจจุบันน้อยคนจะรู้จัก นั่นก็คือปลูกไม้ยืนต้นแต่ละชนิด ไล่เรียงกันมาตามระดับความสูงจนถึงพืชที่อยู่ติดดินครับ ซึ่งก็มีความหลากหลายลักษณะเหมือนกับสวนผสม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้และพืชสมุนไพรต่างๆสวนเก้าชั้นที่คุณลุงบุญปลูกนะครับ เริ่มต้นจากต้นที่สูงที่สุดก็คือต้นหยี ตามมาด้วยต้นมะพร้าว สตอ ทุเรียน เงาะ มังคุด กล้วย และพืชผักสมุนไพรติดดินนะครับ รวมทุกอย่างกว่าร้อยชนิด ออกผลตามฤดูกาลเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียว นอกจากผลไม้ประจำถิ่นแล้วก็ยังมีพืชหายากอย่างเช่น ดอกกระทือ ต้นชิง ต้นละไมไข่ห่าน เฉียงพระ และก็หมาก รวมถึงพืชสมุนไพรพื้นบ้านอีกด้วยนะฮะ ลงไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันต่อนะครับ ไปดูการเตรียมจัดงานวันเกษตรลุ่มน้ำปากพนังในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคมนี้ครับ งานวันเกษตรลุ่มน้ำปากพนังครั้งที่สองนะครับจะถูกจัดขึ้นภายใต้แนวคิดการพัฒนาระบบเศรษฐกิจครัวเรือนของเกษตรกร และเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรปากพนัง สำหรับผลผลิตที่นี่ครับมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง เช่นส้มโอทับทิมสยาม ฟักทอง พริก แก้วมังกร และก็ปาล์มน้ำมันครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับงานวันเกษตรลุ่มน้ำปากพนังก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้ที่สนามโรงเรียนชุมชนบ้านบางบูชาตำบลเกาะทวดอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและสำหรับสกู๊ปพิเศษวันนี้ไปติดตามเกษตรโลกเกษตรเรากับคุณกำรณครับ
เกษตรอาเซียน Around the World in สมุทรสาคร
สนับสนุนโดยสีโฟร์ซีซั่นจาก ที โอ เอ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
สาวนาเกลือแบบเก่ากำลังจะหมดไป เพราะตอนนี้สมุทรสาคร เป็นฐานการผลิตอาหารป้อนคนครึ่งโลก
ถือว่าเป็นนา นา
นาทอง
นาทองแล้วเป็นทั่วโลกแล้วครับ
โกอินเตอร์แล้ว
โกอินเตอร์แล้วครับ
แต่ข้อเสียของนักธุรกิจสมุทรสาครคือชอบบุกเดี่ยวทำเองคนเดียว เมื่อท่านสุรินทร์พิศสุวรรณเลขาธิการอาเซียน ไปเติมความรู้เรื่อง เอ อี ซี ให้จึงจะต้องแก้ไขกันต่อไป
เมื่อ เอ อี ซี เข้ามาแล้วเนี่ยนะสิ่งสำคัญที่สุดของเราก็คือการที่จะทำงานเป็นทีม เราจะต้องร่วมรวมกลุ่มกันนำจุดแข็งของตัวเองเนี่ยเอาเข้ามารวมกัน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะ
และคงไม่ใช่แค่ เอ อี ซี อาเซียนเท่านั้น เพราะไทยมีการจดเขตการค้าเสรีหรือ อาฟตา ไปค่อนโลกในหลายประเทศแล้ว
ประเทศไทยของเราเนี่ย ไปจด เอฟ ที เอ จด Free Trade Area เนี่ยเกือบจะครึ่งโลกแล้วนะครับนะทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นทั้งอินเดียประชากรหกร้อยล้านคนนี่เป็นโจทย์ที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้ก่อนแล้วก็ก้าวข้ามไปกับครึ่งโลกของเรา
การใส่เทคโนโลยีเพิ่มเติมเป็นเรื่องสำคัญ
อย่างวันนี้เนี่ยฮะ เราใช้ iPhone กันไปแล้วนะใช้อินเทอร์เน็ตกันแล้ว แต่ผมยังเห็นบางท่านยังใช้ โทรศัพท์ที่แบบ ระบบธรรมดาอยู่
ผมผมเองครับ
นะฮะ
<laughs> ไม่ใช่บางท่านนะ
เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนเราต้องเข้ากับเทคโนโลยีให้ได้
ผมเอง ผมยังใช้เครื่องละสองพัน
ครับ
จากนี้ข้างหน้าทุกสิ่งอย่างมันเป็นเวทีโลก
การตื่นตัวของพวกเรานี่ยังถือว่าน้อยนะครับ มีคนพูดถึง เอ อี ซี เนี่ยนะฮะพูดได้แค่คำเดียวว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน วันนี้การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจริงๆแล้วเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับเรามีผลกระทบอย่างไรกับเรา
A B C A B C ฮะ
อ๋อถ้าถ้าได้แค่ A B C น้อยไปแล้ว
เหรอ
นี่ต้อง A อะไรฮะ
เอ อี ซี ครับ
จึงสรุปตุบตับว่าการปรับการตั้งรับแล้วรุกไล่ในทุกกระบวนท่าจะนำมาซึ่งความอยู่รอดปลอดภัยในเวทีโลกไง I will tell you ความเป็นท้องถิ่นกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่สากลไม่ว่าการเกษตรหรืออุตสาหกรรมอันนี้ใช่แน่เกษตรอุตสาหกรรมโลกเกษตรอุตสาหกรรมเรา
Yes.
โอเค Thank you สมุทรสมุทรสาครเมืองนี้แน่นอนบ้านเก่าสาวนาเกลืออาหารการกินมากมายเหลือเฟือ คนไม่เค็มเหมือนเกลือแต่เป็นคนดีมีคุณธรรมอ่า
นี่คือเกษตรฮอตนิวส์วันนี้ สวัสดีครับ